5, 4, 3, 2, 1.
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ละครโชว์แอนด์แชร์ เรื่องการตรวจสอบงบประมาณและอนุมัติงบประมาณในระบบบัญชี 3 มิติ องค์หนึ่ง เสียงบ่นจากหน่วยงาน อดีตเมื่อปีพุทธศักราช 2552 หนังสือจากกองแผนงาน ให้จัดทำแผนการดำเนินงานและงบประมาณประจำปี ตามแบบฟอร์มแนบกำหนดส่งวันที่ 15 มิถุนายนนี้
จุ๋มเนี่ยช่วงจะทำงบประมาณแล้วอ่ะเธอนัดเวิร์กช็อปยังไงบ้างอ่ะ
ก็ในส่วนของแบบฟอร์ม Excel เนี่ยก็จุไปดูมาแล้วมันก็ฟอร์มเปลี่ยนเยอะมาก แล้วก็ลงรายรับอีกเดี๋ยวจะตามภาคแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งภาคเนี่ยมาทำร่วมกันแล้วก็รวบรวมส่งเสนอผู้บริหารอีกทีนึงค่ะ
ในส่วนของหญิงเองเนี่ยจะต้อง รวบรวมเรื่องค่าใช้จ่ายของทั้งคณะแล้วก็สำนักงานเราจะได้เตรียมตัวแล้วกันแล้วก็นัดหมายโอเคนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสายพี่น้อยค่ะ
จ้าพูดอยู่จ้า
พี่น้อยคะทำงบประมาณถึงไหนแล้วคะ เลยกำหนดส่งแล้วนะคะพี่
โอ้เหรอเอองั้นเดี๋ยวพี่ตามจุ๋มก่อนนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแจ้งกลับนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยจุ๋มกองแผนน่ะก็ทวงงบประมาณน่ะทำถึงไหนแล้วอ่ะ
อันนี้จุ๋มกำลังลิงก์สูตรก็ส่งได้หลายภาคเพราะว่าสูตรเราต้องมาลิงก์เองเพราะว่าเขาไม่ได้ลิงก์สูตรให้ต้องทำเป็นภาพรวมให้พี่วดีเขาดูอีกทีนึงจะได้ดูภาพรวมของคณะส่วนไอเนี้ยพอเราโหลดเข้าแอป Septa เนี่ยมันจะดูไม่ชัดเพราะว่าไฟล์ตัวอักษรมันเล็กพอเราขยายเนี่ยหน้าจออย่างเงี้ยมันก็จะเป็นยึกๆเราจะเลยไม่รู้ว่ารายรับรายจ่ายเป็นยังไงตรงเนี้ยสูตรลิงก์ตารางอะไรพวกนี้มันจะไม่โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวต้องแจ้งกองแผนเขาแล้วกัน
ฮัลโหล
ขอสายพี่ต้อมค่ะ
จ้าใครเอ่ย
ค่ะไหมเองค่ะพี่
ทวงงบประมาณละสิกองแผนน่ะ
ติดขัดอะไรหรือเปล่า
ยังเลยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเพิ่งถึง NG 135
ค่ะ เอาพี่ต้อมคะยังมี NG 145ด้วยนะคะครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างอะค่ะ
NG 145เหรอยังไม่ทำเลย เนี่ยพี่กะว่าเหลืออีกหลายฟอร์มพี่กะจะผัดส่งนะขออีกสัก3 วันอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม
ส่งก่อนวันที่15มิถุนายนนะคะ
วันที่15เหรอจะทันเหรอไม่มีทางทันหรอก เออก็คงน่าจะได้นะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเสาร์อาทิตย์จะรีบมาปั่นให้เพราะตอนนี้ต้องมาสอนน้องทำด้วยไม่งั้นไม่ไหวแล้ว มันเยอะนะหลายเรื่องนะเรื่องอื่นด้วยไม่ใช่เรื่องงบประมาณอย่างเดียวสำหรับพี่อ่ะ โอเคจ้ะแล้วบอกพักพวกด้วยอย่าเพิ่งตามกันแล้วกันเดี๋ยวใกล้ๆ15พี่จะส่งไปนะจ๊ะ เออขอบใจมากใหม่แค่นี้นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยมันกี่ฟอร์มกันนะเนี่ยเยอะแยะไปหมด กรอกแบบฟอร์มนู่นก็กรอกแล้วยังจะมาลงแอสตาอีกกรอกแล้วกรอกอีกกรอกอยู่นั่นแหละ ปวดลูกตาจะตายอยู่แล้วเนี่ยหัวก็ยุ่งไปหมดหลายปีมาแล้วนะเนี่ยไม่ปรับปรุงกันสักทีเลยเดี๋ยวต้องบอกกองแผนซะแล้ว
ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวขอตรวจก่อนนะคะว่าตรงกับที่สภาอนุมัติหรือเปล่า ค่ะ ถ้าตรงนี้ก็จะอนุมัติใน Asepta ได้เลยค่ะ พี่ก็สามารถใช้งบประมาณได้เลยนะจ๊ะ จ้าสวัสดีจ้ะ
แต่ละคณะนำแผนการดำเนินการและงบประมาณประจำปีมาส่งกองแผนงาน
พี่วันดี
อะไร
ข้อมูลถึงไหนแล้วว่าจะเอาเข้ากรรมการงบประมาณแล้วนะ
โอ้ยฝนรายละเอียดเยอะแยะเลยแยกตามแผนงานหน่วยงานกองทุนและหน่วยงานนะแต่ละหน่วยงานอ่ะ ซ้ำมาผิดทั้งนั้นเลยพี่กำลังตรวจสอบอยู่แป๊บหนึ่งใกล้เสร็จแล้วล่ะ
แล้วข้อมูลพวกนักศึกษาพี่พวกเป้าหมายวิจัยและบริการมีใครช่วยดูปะ
อ๋อตอนนี้ฝากพี่แดงดูอยู่แต่ตอนนี้พี่ลองประมาณงานวิจัยจากแหล่งทุนภายนอกอ่ะหน่วยงานอ่ะส่วนใหญ่อ่ะประมาณการละต่ำฝ่าความเป็นจริงอ่ะและส่วนเปรียบเทียบรายจ่ายรายรับอ่ะส่วนใหญ่ทำงบขาดดุลอย่างเงี้ยฝนจะเอายังไงสภาต้องดูได้แน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้ เชิญครับท่าน
วันดีระบบแซปต้าเสร็จเรียบร้อยหรือยังเอกสารตั้งเบิกพี่รอเป็นตั้งเลยนะเนี่ยมัน2 เดือนแล้วยังเข้าระบบไม่ได้เลยอ่ะ
คุณพี่ใจเย็นๆสิคะหน่วยงานของพี่มีตั้ง10 ภาค คนของพี่กรอกก็งบประมาณเนี่ยไม่ตรงกับที่สภามหาลัยอนุมัติ รายรับก็ผิดรายจ่ายภายในภาคบังคับก็ผิดอ่ะเหมือนหน่วยงานไม่เข้าใจเลยอะค่ะ
มันใช้อย่างเงี้ยทุกปีเลยนะ
กองแผนเนี่ยกำลังเร่งดำเนินการอยู่ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เงียบจริงๆ
องค์2 Continuous Improvement Let's go e-budgeting บรรยากาศในห้องประชุม
วันนี้องค์ประชุมครบยังอะคะ ถ้าครบแล้วคนก็อยากจะขอหารือค่ะว่า เราจะปรับปรุงงานยังไงคะเรื่องของการนำข้อมูลเข้า Asepta ค่ะ เพราะว่ามัน2 เดือนที่หน่วยงานเบิกจ่ายได้เนี่ยมันช้าเกิน
เราควรจะจัดอบรมให้กับหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานจะได้ลงข้อมูลถูกต้องนะ
โห บางหน่วยงานน่ะเราให้คำปรึกษาไปตั้งหลายครั้งแล้วก็ยังผิดเหมือนเดิม แก้ไขตั้งหลายรอบกว่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
หน่วยงานไม่เข้าใจแล้วก็ผิดเหมือนเดิม เราอบรมให้กับหน่วยงานนะทุกปีทุกปี แต่หน่วยงานก็ยังทำผิด เราจะหาวิธีไหนดีที่จะทำให้หน่วยงานไม่ต้องทำงานซ้ำอีก
ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะนำระบบไอทีเข้ามาช่วย หน่วยงานจะได้ไม่ต้องบันทึกข้อมูลหลายครั้ง บันทึกข้อมูลครั้งเดียว ก็สามารถที่จะนำไปลิงก์กับระบบอื่นๆได้ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าไหม
เห็นด้วยกับพี่ไก่เลยค่ะ ถ้าเรามีระบบหน่วยงานและกองแผนสามารถที่จะรวบรวมข้อมูล ตรวจสอบ แล้วก็เช็คความถูกต้องได้ หน่วยงานคีย์ข้อมูลครั้งเดียวเราก็สามารถโอนเข้าระบบบัญชี3มิติได้เลย
โอ้โอเคเลยเห็นด้วยระบบ EEED เอ้ยไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์เราต้องหาทีมโปรแกรมเมอร์ที่ไหนดีละฝน
งั้นตกลงเราก็จะทำระบบอิเล็กทรอนิกส์เนาะ e-budgeting เดี๋ยวฝนจะไปปรึกษาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาทีมโปรแกรมเมอร์จากที่ไหนอะค่ะ
องค์ 3 Continuous Improvement Better than
วันนี้นะคะฝนก็เชิญเพื่อนๆมาเพื่อที่จะปรับปรุงงานกันนิดนึงค่ะว่าเราทำ e-budgeting เนี่ยเฟส1ไปแล้ว ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไรกันบ้างอะคะ
ปัญหาทางเทคนิคค่ะ ระบบ e-budgeting เนี่ยเรากำหนดให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์เป็นตัวอักษร ไม่ว่าจะเป็นชื่อโครงการ ชื่อหน่วยงาน รหัสงบประมาณ แผนงานและกิจกรรมทำให้คนเนี่ยเกิดการพิมพ์ผิด เมื่อพิมพ์ผิดอะทำให้เราไม่สามารถโอนเข้าสู่ฐานข้อมูลได้ทำให้เสียเวลาในการแก้ปัญหาเนี่ยหลายรอบ
อ๋อ อันนั้นก็เป็นปัญหาที่หนึ่งนะคะ ใครมีประเด็นเสนอแนะอีกไหมคะ
นี่ก็ปัญหาทางเทคนิคอีกเหมือนกัน เวลากองแผนงานเนี่ยนำข้อมูลจากระบบ e-budgeting เข้าระบบ Axapta เนี่ยต้อง mapping รหัสเนี่ยเยอะมาก เวียนหัวตาลายไปหมดเลย เราน่าจะหาวิธีแก้ไขนะ
โอเค จาก2ปัญหาเนี้ยฝนว่ามันก็คือปัญหาเดิมปัญหาเดียวเลยแหละ ก็คือการที่เราใช้รหัสที่เป็นตัวอักษรฉะนั้นเราก็คงต้องเปลี่ยนจากรหัสตัวอักษรเป็นรหัสตาม Axapta เดี๋ยวก็ไปหาทีมเพื่อที่ปรับปรุงพัฒนากันต่อ เพื่อนๆมีประเด็นปัญหาอะไรอีกไหมคะ ไม่มีนะคะ
องค์ 4 Continuous Improvement again and again to be the best.
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเชิญเพื่อนๆมาประชุมกันเพื่อที่จะ ปรับปรุงงานในเรื่องของ e-budgeting อะค่ะ ใครมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมคะ
ในปีงบประมาณ 2556 เนี่ย เราสามารถประกาศ SLA ได้แล้วนะ โดยร้อยละ 90 ของหน่วยงานทั้งหมด สามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้ทันภายใน 30 วันทำการของปีงบประมาณใหม่ แล้วในอนาคตเนี่ย เราจะมีการปรับปรุงการให้บริการอะไรให้ดีขึ้นอีกหรือเปล่าจ๊ะ
ก็มีนะคะขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลนะคะจาก e-budgeting ไปสู่ระบบ Axapta เนี่ยค่ะตอนนี้เรายังต้องพิมพ์รายงานมาตรวจสอบอะค่ะ เพราะเราต้องดูทั้งรายรับรายจ่ายและที่สำคัญคือ internal income อะค่ะพี่ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานมากเลยค่ะ
เราจะปรับปรุง flow กันไหม เพราะว่า flow เนี้ยมันมีการตรวจสอบถึง2ครั้งเนี่ยไม่ทราบว่าทุกคนจะเห็นด้วยไหม
เราเห็นด้วย เราน่าจะเอาไอทีเข้ามาช่วยนะ และเราควรจะต้องหารือกับกองคลัง เพราะว่ากองคลังอ่ะเขาจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องรหัสในระบบ Axapta
โอเค เราจะพัฒนากันต่อไป Continue improvement again and again.
เย้
Listen, 이렇게 왜 내가 또 너의 집 앞에 또 서 있는 건지 대체 난 바본지 정말 속고 또 속고 또 당하고 또 당해도 또 다시 이 자리에 와 있는지 내가 미쳤나봐 자존심도 없는지 너에게 돌아와 쳇바퀴 돌듯이 이러면 안 되는데 하면서 오늘도 이러고 있어. 너 Again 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 너에게 자꾸 돌아가. 왜 그런지 몰라. 왜 그런지 몰라. Again and again and again and again. 너의 말에 또 속아. 왜 그런지 몰라.